รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเจ้าชายธรรมหงษ์เจ้าชายกัญชาเจ้าชายโกโก้เอกชนะ ชุติยานนท์นะครับ วันนี้รายการไปป่ะ..ล่ะเราจะนำพาท่านผู้ชม ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์พร้อมๆกัน ด้วย การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และระบบนิเวศทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราจะอนุรักษ์ร่วมกันอย่างไร ที่ไหนอย่างไรนั้นนะครับ ต้องติดตามให้ได้ครับ
ผมดรวินธีรวัฒน์ครับ
ผมพิสิทธิ์ พูลสิริโพธิกรครับ
หนูสุชาดา ศรีสุขค่ะ
ผมชูชาติ สุวรรณประเสริฐครับ
ครับและขอแนะนำท่านนี้นะฮะ ก็คือท่าน สมหมาย ซึ่งเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านหนองแม่นาตำบลเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ที่นี่นะฮะท่านสมหมายนามสกุล
ครับผม สมหมายจิตน้อมครับประธานกลุ่มชุมชนคนรักป่าครับ
ครับ ที่นี่ บริเวณที่เรานั่งกำลังคุยต่อหน้าท่านผู้ชมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับที่นี่
เขาเรียกตรงนี้เขาเรียกแก่งบางระจันครับ
แก่งบางระจัน
ครับ
ด้วยความรับผิดชอบของ
กลุ่มชุมชนครับผม
ครับตรงนี้เป็นป่าชุมชน
ครับเป็นป่าชุมชน
ที่เรานั่งก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ท่านผู้ชมมองไปด้านหลังนะฮะ ที่ท่านเห็นโขดหินเห็นลำธารลำเข็กและมีป่าที่อุดมสมบูรณ์ด้านหลังเราคือ
อุทยานแห่งชาติ
อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจังหวัด
ครับ พิษณุโลกครับ
เรานั่งอยู่คาบเกี่ยวระหว่างจังหวัดนะครับท่านผู้ชมครับเอาละ เราจะให้ท่านผู้ชมไปดูตัวอย่างช่วงหน้าดีไหม
ดีครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
เอาอย่างนั้นนะ
ครับผม
ไปชมตัวอย่างครับ
อุ๊ย ขาดไปแล้วครับ
ว้าวเป็นไงครับท่านผู้ชมครับ
แม็ก แม็กปิดตาก่อน
แค่เห็นตัวอย่าง ยังน่าดูชมได้ขนาดนี้ พร้อมที่จะไปตะลุยกับเราหรือยังล่ะ กับ ไปป่ะ..ล่ะ
เราก็ต้องรู้ด้วยนะว่าที่เนี่ยเขามีกฎระเบียบข้อบังคับนะในการตั้งแคมป์นะจุดกางเต็นท์ต่างๆ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมท่านเอาอะไรเข้ามาที่นี่ก็ต้องนำกลับไปนะฮะ
โอ้
เราต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไว้ให้ดีที่สุดนะครับ
โดยทุกคนเข้ามาจะต้องมีจิตสำนึกเลยนะ
แล้ว ใช่คำว่าจิตสำนึกนี่สำคัญเลยฮะ
ครับ
ที่ธรรมชาติเขาอยู่ของเขาเราอยู่ของเราแต่เมื่อไหร่ที่เรามารวมกันปุ๊บ
ครับ ครับ
จิตสำนึก
แต่ถ้าคนอยากจะมาที่นี่นะตอนนี้นะฮะ
ฮะ
ติดต่อสอบถามได้ที่เขาค้อแอดเวนเจอร์
ถูกต้องครับ
ตามที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เล่ย
นี เลย
และมี Facebook ด้วยนะ
ใช่
Facebook ไปปะล่ะนะครับคนที่ดูแล หรือว่าคอยตอบท่านผู้ชมทางบ้าน ทุกคำถามจะมีคำตอบก็คือคนนี้เลยฮะ น้องฟลาย สุชาดาศรีสุขเขาเรียกว่า
ศรีสุข
แอดมินเพจ
ค่ะ
แอดมิน Facebook นะฮะหน้าตาแบบนี้นะฮะจำไว้นะครับ อ้าวถ้าอย่างนี้ ท่านจะติดต่อยังไงก็แล้วแต่มันจะต้องรู้ว่า เวลามาเราต้องรับรองแบบไหนอย่างไร
ครับ
ป๋าจะพาไปดู
ไปเลยฮะ ท่านผู้ชมจะพลาดไม่ได้นะครับ กับบรรยากาศที่พักที่หลับ ที่นอน ก่อนที่จะไปตะลุยกับเขาค้อแอดเวนเจอร์ ไปปะล่ะ
ไป
ไปสิ
สิ <laughs> แต่ตอนนี้ เราไปแน่นอนต้องถามท่านประธานชุมชนก่อน
ผู้รู้ของเรา
ว่า ตอนนี้จะพาไปไหนอย่างไรและที่อยู่ในถ้วยนี้มันคืออะไรอย่างไรเนี่ย
โอ้นี่คืออ่าเมล็ดพันธุ์ไม้ครับ
ครับ
อ่า
เอาไปทำอะไรฮะ
เราจะเอาไป อ่าขยายพันธุ์ในป่า
ว้าว
เพื่อ จะทำให้ป่าเราเยอะ
ผมนึกว่าอาหารว่าง
เฮ้ย
ดีนะไม่หยิบกิน
เกือบแล้วเกือบแล้ว
น้องไฟงานนี้จะได้ขยายเผ่าพันธุ์ให้เต็มป่าไปเลยนะ
ค่ะ
อ่ะตอนแรกตอนนี้ หลายๆคนเนี่ยเขาก็ใจจดใจจ่อแล้วว่าในถ้วยนี้พูดถึงแค่เมล็ดพันธุ์ไม่เห็นหน้าตาเลย มันคืออะไรไม่มีคำอธิบาย มันเป็นข้อสงสัยของท่านผู้ชมแต่เอาละท่านประธานชุมชนจะพาเราตะลุยป่าไปเก็บเมล็ดพันธุ์
ครับ
แล้วเอามารวมกันแล้วค่อยมาบอกว่าเป็นพันธุ์อะไรบ้าง
ผมพร้อมที่ขยายเผ่าพันธุ์แล้ว
มีคนที่รอบรู้เรื่องรถ เรื่องป่าเรื่องกล้องส่องนก ก็คือ ป๋าชูชาติสุวรรณประเสริฐ ที่จะ ส่องนกไปด้วย ส่องนกไม่ได้ไปยิงนกนะครับแต่เราจะไปส่องดูด้วยนะครับพร้อมยังฮะ
พร้อมครับ
ไปปะล่ะ
ไปสิ
ไปสิ
ไป ไม่เป็นไรต้องเตรียมมา ครับเด็ดแล้วโอ้โห อันนี้หญ้าหียุ่มใช่ไหมเนี่ย อันนี้หญ้าหียุ่มนะเนี่ยนี่นี่นี่ผู้หญิงเนี่ยจำไว้ดิหญ้าหียุ่ม ไม่เพราะว่า
โอ้ต้นใหญ่มากเลย
เวลาของชอบที่เราก็จะไปต้ม กินเพื่อให้มันสด เอาที่นะหญ้าหียุ่ม นี่นะจะไม่เสีย หัวหน้าครับอันนี้อะไรครับเนี่ย นะครับเหมือนดอกไม้เลย
อ๋อนี่เขาเรียกเฟิร์นครับเนี่ยเฟิร์นเฟิร์น
เฟิร์นดินเลยครับ
ครับเฟิร์น
โอ้สวยงามมาก
อันป่าอุดมสมบูรณ์เขาจะมีเฟิร์นแบบนี้
ครับ
ที่ป่าเขาเรียกป่าดิบชื้น
ที่นี่เป็นป่าดิบชื้น
ครับผม
ครับ
แล้วก็มาทางนี้นะฮะ
ตรงไหนครับป๋า
ไปตรงนี้
นะครับ
มีด่านด่านไปซ้าย นะครับจากนั้นมีด่านไปขวานี่ ขึ้นไปนี่ครับเป็นทางชัน
ครับ อ๋อเขาแยกเป็นสองทาง สองทางเดิน
อย่างบ้านตัวอะไรครับเนี่ย
พวกกวางที่พวก สัตว์ต่างๆครับ
แหล่งหากิน
คือคือเขาพยายามเข้าเข้าใกล้คนนะฮะ
ครับ
เพราะว่ามันมีสัตว์กินเนื้ออยู่ข้างใน เขาจะต้องเข้ามาใกล้คน
แมวใช่ไหมครับ สัตว์กินเนื้อ
อะไรก็เป็นสัตว์กินเนื้อ สัตว์กินเนื้อประเภท มันแมวป่าเออจะเป็นเสือเออหรือเป็นเสือป่าเออเนี่ย
ครับ
นี่
อืม
เขาเรียกสัตว์กินเนื้อ นะครับ
อ่ะทางนั้นหัวหน้านำ
ไปไหนต่อครับ
หัวหน้านำเลยครับไปทางไหนครับ
ดูเม็กไม้ดูเม็กไม้
หัวหน้าเดินเลยครับ เราจะไปเก็บ
พันไม้
พันไม้ โอ้ เฮ้ยว้าย โอ้โห สวยมากเหมือนใบพัดเรือเลย เห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับนี่หัวหน้า นี่ในมือผมเนี่ย มันชื่ออะไรรู้ไหม ป่ามันเหมือนใบพัดเรือเลยอะสวยมาก
เคยเห็นตั้งแต่เด็กแต่จะจำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ อันนี้เราจำชื่อไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ ลูกไม้
สัตว์ป่ากิน
ว้าว เสียโกนู่นท่านผู้ชมครับหันไปดูดูนั่นอะไรโก
ลูกไม้อีกประเภทหนึ่งที่สัตว์ป่าเขากิน
นี่ร่องรอยของเขากินใช่ไหม โอ้ยนี่ท่านผู้ชมครับป่า
ที่ป่าสมบูรณ์
โอ้สวยมากสวยมาก นี่ป่าสมบูรณ์มากเลยอันนี้เขาเรียกอะไรครับ
เฟิร์น
เฟิร์นรากไม้ เจอแล้วครับมาแล้วนี่ อันนี้คือ
เมล็ดสตือครับไม้สตือ
เป็น เป็นไม้สตือ
ครับเป็นไม้
อันนี้เป็นไม้ใหญ่
เป็นไม้ใหญ่ครับนี่ต้นเขา
อ๋อนี่ต้นสตือเหรอ
ครับนี่
นี่ อะไรนะครับหัวหน้า
ต้นคอ
นี่ไงที่เราบอกว่าทำไมเขาค้อเขาค้อ มี
มาถึงเขาค้อแล้ว
อันนั้นผมขอจับหน่อยนะไหนๆก็ไหนๆผมจะถึง
เอาได้เลยครับท่านดรครับนี่
โอ้ผมถึงเขาคอต้นคอถึงแล้ว
ผมถึงเขาค้อแล้ว นี่เขาค้อ
ครับใบงามนะเหมือนใบพัดเลยนะ
ใบครับผม
งามมาก
เป็นไงพี่โกเจอไหม
เอาบินไปแล้วบินไปแล้ว เอาหัวหน้าตามมาหรือยัง
มาแล้วครับ
เราเราจะไปทำเมล็ดพันธุ์นี่เราจะไปขยายยังไงครับ
โอ้เราก็ เราจะมีกิจกรรมนะครับเวลานักท่องเที่ยวมาแล้วก็ใช้หนังสติ๊ก
อืมใช้ยิงไปใช่ไหมครับ
ครับยิงตาม
ผมขอลองยิงเลยได้ไหม
เอาได้เลยครับ
เดี๋ยวก่อนดิใจเย็น
อยากยิงมูลแค่นั้นแหละพอแล้ว
ไม่เอา
ยิงมูลไปนี่ก็
เราไปยิงกันจริงๆดีกว่า
หลังแข็ง หลังแข็งหรือหลังอ่อนจุดสองงามเนี่ย
เอาอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไป ปลูกป่าโดยการใช้วิธีการยิงเป็นกระสุนเมล็ดพันธุ์นะครับ ไปเลย
อ่าไปสิ
<laughs> อ้าว ต้องพักเบรกโฆษณา
โอ้โห
อืม
และและจะบอกเลยว่าช็อตต่อไปเนี้ย
เราจะต้องไปลุยป่าอีกรอบหนึ่ง่เพื่อขยายเผ่าพันธุ์
ใช แน่นอนครับ โอ้โหฟังดูแล้วมันยิ่งใหญ่มากๆกับการขยายเผ่าพันธุ์นะครับท่านผู้ชม
ครับ
ท่านผู้ชมห้ามพลาดนะครับ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเราจะพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งนะฮะรายการไปปะละนำพาท่านผู้ชมมาตั้งแคมป์ล่องแก่งเดินป่าส่องนก ส่องดูผีเสื้อเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าบ้านของเราเนี่ยต้องพึ่งป่า ต้องพึ่งน้ำ
ใช่ ใช่เลยครับ
ต้องพึ่งลำธาร
ใช่
ถึงจะมีชีวิตเกิดขึ้นมาตรงนี้
อ่าแน่นอน
รายการของเรา ระลึกคำนึงและตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าเวลาเข้าป่าก็แล้วแต่จะต้องรักษา
นั่น
ธรรมชาติ
นั่นคือกฎ
ครับและเราก็ต้องเอาขยะอะไรเข้าไปต้องเอากลับมาด้วย
ใช่ครับ
ครับจะเปลี่ยนช่องไปไหนนะสักครู่เดียวครับ